อะไรของมึงเนี่ยโอ้ <laughs> นะบางทีก็ไม่รู้นะครับว่าจะเปิดตัวยังไงนะก็ลองหาวิธีนะทำนู่นทำนี่ไปเรื่อย กรุณาอย่า ถือสากันนะฮะผมก็บ้าๆบอๆแบบนี้แหละ นะแก่แล้วก็ยัง ก็ยังไม่หายสงสัยเป็นโรคที่แก้ไม่หายบ้าๆบอๆบ้องๆบวมๆโอ้ นะก็อืมช่วง ไม่มีบอลนะครับไม่มีบอลสโมสรมันก็จะเงียบๆเหงาๆนะอยู่ไปอยู่มาฟุ้งซ่านไม่รู้จะพูดอะไรไม่มีอะไรจะพูดเมื่อวันก่อน นะครับ มีภาพดาบิด เด เค อา มาอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์นะครับมาดูทีมหญิงของแมนยู ลงทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของผู้หญิงนะกับ เป แอส เช นะมีภาพดาบิด เด เค อา ไปดูเทนนิส โอ้โหทีนี้ก็ ถูกจับโยงเลยนี่แหละที่เรียกว่าจับแพะชนแกะเอาละมึงเอ้ยคือมันสถานการณ์มันเป็นช่วงที่ ผู้รักษาประตูคนใหม่นะฮะตัวแทนของ เด เค อา อย่างองเดรโอนาน่าเนี่ย ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับ หลังจากที่แสดงความผิดพลาดเสียประตูทุกนัด นะแทบทุกนัด ลงเล่นเฝ้าเสาไปแล้วเนี่ยสิบเอ็ดนัด โดนไปสิบเก้าดอกเน้นๆตูดบานเลยหมอบอกให้ขมิบวันละสามร้อยทีก็เอาไม่อยู่ นะครับมันก็เป็นสถานการณ์ที่สามารถถูกมาจับมาโยงกันนะเนี่ยเรียกว่าเดี๋ยวที่ผมบอกจับแพะมาชนแกะมาจับมาผสมพันธุ์กันสนุกสนานเลยนะกันลือกันอะกลับมาทำไมแมนยู กลับไปง้อ เด เค อา นะครับกลับมาจูบปากกันอีกครั้งหนึ่งเอริกเทนฮากยอมงอแล้วเพราะว่าไม่งั้น แมนยูก็จะเสียประตูไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับก็ จินตนาการกันไปอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่อง ที่ผิดแปลกอะไร นะครับจินตนาการมันก็สำคัญกว่าความรู้ไอน์สไตน์นี่เคยบอกไว้นะคนเรามันต้องมีจินตนาการอันนี้ผมก็เห็นด้วยก็จินตนาการกันไปนะครับก็คิดกันไป สุดท้ายก็มีการเฉลยนะฮะจาก สื่อ เจ้าหนึ่งเขาบอกว่า ไอ้ที่ดาบิด เด เค อา มาปรากฏตัวอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์เนี่ย นะครับไม่ได้ว่าจะมา ต่อสัญญามาเซ็นสัญญาใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมานะกลับบ้านเก่ากลับกลับมาเฝ้าเสาให้กับปีศาจแดงอีกครั้งไม่ใช่อย่างนั้น เขามาเคลียร์เขามาจัดการเรื่องบ้านนะเพราะ เด เค อา เนี่ยอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์ฝังหนอกเลยดีกว่า นะใช้คำว่าฝังหนอกเนี่ย สิบสองปีเพราะฉะนั้น ของมันเยอะ <laughs> นะมันมีธุระมันต้องปะปังเขาก็ต้องมาเคลียร์มาจัดการนะครับอาจจะขายบ้งขายบ้าน หรือจะอะไรยังไง ก็ว่ากันไป ไม่มีอะไรในกอไผ่มากกว่านี้ อืมซึ่ง ผมก็ ถามถามความรู้สึกผมนะ ก็อย่างที่บอกนะฮะตอนนี้ หลังจากที่ปกป้องนายทวารคนใหม่มาตลอดอ่ะมาตลอดเพราะอยากให้ทุกอย่างมันเดินไปข้างหน้านะลืมเรื่องเก่าๆนะครับมันมันเกิดขึ้นแล้วมันผ่านไปแล้วมันผ่านไปแล้วเนี่ยก็ให้มันผ่านไป นะแต่ ถามความรู้สึกผมอะ นายทวารคนปัจจุบันอย่างโอนาน่านะฮะของแมนยูเนี่ย มันก็ไม่ไหว เพียงแต่ว่าช่วงเนี้ย มันก็ดีอย่างหนึ่งคือพอเป็น ช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับสุดสัปดาห์นี้ไม่มี ฟุตบอลสโมสรแข่ง มันก็ได้ทำให้เจ้าตัวเนี่ย นะครับเขาคลายความกดดันลงไป นะครับจากเสียงวิพากษ์วิจารณ์ได้พักไป ได้สงบจิตสงบใจ ได้ทบทวนตัวเองนะทบทวนข้อผิดพลาดได้ทำสมาธิ ได้ไปพูดคุยกับผู้จัดการทีมหรือได้ฝึกซ้อม นะครับมากยิ่งขึ้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับมันก็ดีดีกว่าได้ลงอย่างต่อเนื่องเพราะว่าลงต่อเนื่องอ่ะมันก็จะถูก ถูกจับจ้องช่วงนี้ทิ้งนะครับทิ้งเรื่องของการเฝ้าเสาให้กับแมนยูไปก่อนมันก็เป็นจุดหนึ่งที่ดีนะครับ ถามว่าอยากได้ ดาวิด เด เค อาร์ กลับมาหรือเปล่า นะก่อนจะตอบคำถามนี้ต้องบอกก่อนนะว่าโอเคแหละถึงตอนนี้มันพิสูจน์ชัดเจนแล้ว นะครับว่าการเอาองเดรโอนาน่ามาในเบื้องต้นนะฮะในเบื้องต้นก่อนนะเพราะจริงๆอ่ะมันต้องดูระยะยาว นะครับแต่ตอนเนี้ยณณจุดนี้นะครับหลังจากที่ลงเฝ้าเสาไปสิบเอ็ดเกม มันก็อาจจะบอกได้ ในระดับหนึ่งว่าเป็นการตัดสินใจที่ ผิดพลาด นะครับ ของ เอริกเทนฮากที่ไปเอานายทวารผู้นี้มาเพราะว่า ตอนนี้มันช่วยเซฟประตูเซฟจังหวะอันตรายอันตรายเนี่ยนะฮะมีลูกมหัศจรรย์แสดงออกมาให้เห็นเนี่ย ยังไม่ออกมาเลยยังไม่ยังไม่ยังไม่เห็นอะไรที่เข้าข่าย super save ไอ้ที่นัดล่าสุดที่กระโดดบัดบอลข้ามคานนี่ อย่าไปเรียก super save เลยนะฮะ นะขอร้องเหอะมันต้องกระดากปากกันนิดนึงนะอย่าไปเรียก super save เลย <laughs> คือ เอาตรงๆสมมุติถ้าเป็น เด เค อาร์ เฝ้าเสาอ่ะ มันน่าจะมีสัก สามสี่ ประตูหรือ สองสาม ประตูเป็นอย่างน้อย ที่แมนยูไม่เสียให้คู่แข่งในฤดูกาลนี้ อาจจะช่วยลดทอนการเสียประตูไปได้เนี่ย สองถึงสาม ประตูนะฮะหรืออาจจะมากถึง สามสี่ ประตู นะแต่ว่า ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วเราก็จะเห็นว่า ดาวิด เดเคอาเนี่ย ก็เริ่มที่จะเสียประตูง่ายขึ้น มีความผิดพลาดบ่อยครั้งมากขึ้น โอเคแม้จะมีลูกมหัศจรรย์ ช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยรอดพ้นจากการถูกทะลวงตะข่ายแบบไม่น่าเชื่อแต่ในขณะเดียวกันก็มี นะครับมี จังหวะที่เสีย แบบไม่ควรจะเสียบางทีก็ทะลัก นะบางทีก็ซองแตกบางทีก็เตะไปให้เขาบางทีก็พุ่งไม่ทัน นะอย่างอย่างนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย ถ้ายังจำกันได้ดาวิด เดเคอาก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่า ประมาณว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้ ใช้คำแบบนี้กันผมไม่ได้บอกว่าน่าจะเซฟได้นะแต่ไอ้คำวิพากษ์วิจารณ์ของบรรดากูรูลูกหนังอ่ะเขาบอกว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้เพราะฉะนั้น สมมุตินะอันนี้คือเรื่องสมมุติ อังเดรโอนาน่าเนี่ยตอนเนี้ย ยังไม่ผ่านก็จริง แต่ถามว่าให้ไปดึง เด เค อา กลับมาสมมติไปเซ็นสัญญา เด เค อา กลับมาดีไหม คือใจหนึ่งอ่ะ ใช่ไหมแล้วก็ผูกพันกับดาวิด เด เค อา เด็กผีอ่ะผูกพันกับ เด เค อา ทุกคนเพราะว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูที่เฝ้าเสาให้แมนยูไนเต็ดเนี่ย นานที่สุดในประวัติศาสตร์คนหนึ่งนานกว่าปีเตอร์ชไมเคิลนานกว่าเอ็ดวินฟานเดอร์ซาพอๆกับอเล็กซ์สเตปนี่ซึ่งหลายคนเกิดไม่ทัน กูก็เกิดไม่ทันผมก็เกิดไม่ทันนะครับแต่ถ้าในยุคปัจจุบันในยุคล่าสุดเนี่ยนะครับในยุคสมัยใหม่ เด เค อา ก็คือผู้รักษาประตูที่ เฝ้าเสาให้กับ ทีมปีศาจแดงอย่างยาวนานที่สุดเพราะฉะนั้นมันผูกพันกัน นะครับแต่ถามว่าให้ให้ดึงกลับมาไปเซ็นสัญญากลับมาใหม่ เอาไหม ใจหนึ่งก็โอเคมันเหนียวเฮ้ยมันเหนียวกว่าแน่ๆมันเหนียวกว่ามันเหนียวกว่าโอนาน่าแน่ๆแต่อีกใจหนึ่ง นะฮะแล้วก็ เป็นสิ่งที่หัวใจ ของผมพูดนะก็คือ ก็คงไม่เป็นไรก็คงไม่เอา เพราะว่ามันจบไปแล้ว ก็ให้มันจบไป เอากลับมาอีกนะครับ สมมุติเอากลับมาอีก เดี๋ยวมีความผิดพลาด นะครับมันก็อดไม่ได้ที่จะต้องมีคนนะต้องมีอีกกลุ่มหนึ่งมีอีก ส่วนหนึ่งก็ต้องมาบอกว่าเอากลับมาทำไมบอกแล้วจบก็จบไปผ่านก็ผ่านไป นะครับนี่คือข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งคืออ้าว กลับมา แต่วันหนึ่งก็ต้องจากไปเหมือนเดิมอยู่ดีก็ต้องหาผู้รักษาประตูคนใหม่มาทดแทนอยู่ดี นะครับคือกลับมาจะระยะสั้นหรือจะระยะยาวหรืออะไรก็ตามเถอะ แต่มันก็ถึงจุดหนึ่งมันก็จะต้องแยกย้ายกันไปอยู่ดีเพราะฉะนั้น ในเมื่อเดินข้ามมาแล้วนะฮะผ่านไปแล้ว นะครับ ภาษาอังกฤษขอดัดจริตใช้หน่อยก็ ในเมื่อมันผ่านไปแล้วมันจบไปแล้วก็ move on จากไป ถ้าองเดรโอนาน่ามันไม่ผ่าน ก็ไปมองหาผู้รักษาประตูคนอื่น ที่ไม่ใช่ดาบิดเดเคอาเพราะว่าดาบิดเดเคอากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจบไปแล้วคิดถึงไหมคิดถึง รักไหมรักนะ แต่ ทุกอย่างนะครับ แต่เรื่องของ เด เค อา กับแมนยู มันจบไปแล้วนะเขาไม่ต่อสัญญากันแล้ว แมนยูยื่นสัญญาใหม่อาจจะไม่พอใจ เด เค อา ก็ รู้สึกว่า เป็นสัญญาที่ไม่พอใจก็ ไม่ต่อก็จบ ถ้าองเดรโอนาน่าไม่ผ่านก็หานายทวารคนใหม่ครับ